MONOMAX ขอชวนออกไปท่องยุทธภพกับซีรีส์จีนเรื่องจอมยุทธ์บู๊ลิ้มที่จัดมาให้ชมกันทั้งแบบพากย์ไทยและซับไทยค่ะ มาแล้วค่ะกับซีรีส์ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของ MONOMAX พร้อมให้คุณได้ออกผจญภัยไปในโลกแฟนตาซีกันแล้ว กับเรื่องจอมยุทธ์บู๊ลิ้ม ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีเรื่องราวสุดโรแมนติกให้แฟนๆได้จิกหมอนกัน โดยมีหวงรื่ออิง และหลี่หงอี้ มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวแบบฟินๆ จอมยุทธ์บู๊ลิ้มจะพาคุณออกท่องยุทธภพไปกับจอมยุทธหญิง เย่ซีที่ในอดีตเธอเป็นเทพธิดาสมที่บำเพ็ญเพียรนับพันปี ที่ได้มาพบกับไปเย่หมอเทวดาเจ้าหุบเขาเฟิงหัว ในขณะที่เย่ซีลงเข้าไปในสุสานจนเกิดหินถล่มไปเย่ก็ได้เข้ามาช่วยนางไว้ได้ทัน จนตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้เย่ซีได้แบ่งร่างโสมและพลังของตัวเองรักษา จนไปเย่หาย หลังจากนั้นเย่ซีได้ออกท่องยุทธภพด้วยความมุ่งมั่นที่จะอุทิศตนช่วยเหลือคนอ่อนแอ แต่ความใส่ซื่อกลับเป็นหอกทิ่มแทงเธอ เธอโดนคนในยุทธภพหลอกใช้ และทำให้ได้รับบาดเจ็บจนสิ้นพลังชีวิตไป 5 ปี และเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเธอกลับสูญเสียความทรงจำแถมยังโดนไล่ล่าเพราะโดนกล่าวหาว่าเป็นนางมารผู้ชั่วร้าย แต่ก็มีไปเย่ผู้ที่เฝ้ารอเธอตลอดได้ช่วยเหลือเอาไว้ เย่ซีที่ตั้งมั่นจะล้างมลทินให้ตัวเอง จึงได้ร่วมออกเดินทางไปกับไปเย่
โชคดีที่จะเป็นภูตน้อยโสมคนเติบโตในพื้นดินหวังว่าสักวันเจ้าจะฟื้นขึ้นมา
ข้านึกอะไรเกี่ยวกับท่านไม่ออก แต่ท่านกลับทำท่าทีเช่นนี้หรือท่านจะเป็นคนร้ายที่ฝังข้าเอาไว้ที่ป่าช้า
เจ้าสูญเสียความทรงจำดังข้า
ร่วมเดินทางท่องยุทธภพไปกับเขาและเธอ ได้ในซีรีส์จีน จอมยุทธบู๊ลิ้ม ดูได้แล้วทั้งฉบับพากย์ไทยและซับไทยที่ MONOMAX พร้อมอัปเดต4ตอนใหม่ทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมค้นหาหนังและซีรีส์อีกมากมาย หลากหลายสัญชาติ พากย์ไทยครบทุกเรื่องได้ที่ www.monomax.me ค่ะ